คิดถึงเมื่อก่อนแต่ไม่อาจย้อน ตอนที่กูท้อแล้วกูไม่อยากร้อง ถ้ากูไม่มีแม่กูว่ากูแย่แน่นอน ที่ตัวกูฝันเอาไว้คือนักเตะแข้งทอง มันเป็นความรู้สึกไอ้สัตว์ที่กูไม่ควรท้อ ข้างในมันอึดอัดแต่บอกใจว่าอย่าป๊อดกูอยู่บนเส้นได้ตอนกูหายหนทางมันโคตรเสี่ยงล่าสุดมันค่อยสบายมันเป็นอะไรโลกมันโคตรเปลี่ยนกูจึงมีโปรไฟล์ไว้ฟาดพวกที่เหยียดกูสู้กูจุกกระจายไปตอนแก่กูขี้เกียจ
กูยังคงสู้ทนโว้เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดีโว้โว้กูไม่เคยท้อกูไม่เคยล
คิดถึงเมื่อก่อนแต่ไม่อาจย้อน ตอนที่กูท้อแล้วกูไม่อยากร้อง ถ้ากูไม่มีแม่กูว่ากูแย่แน่นอน ที่ตัวกูฝันเอาไว้คือนักเตะแข้งทอง มันเป็นความรู้สึกไอ้สัตว์ที่กูไม่ควรท้อ ข้างในมันอึดอัดแต่บอกใจว่าอย่าป๊อดกูอยู่บนเส้นได้ตอนกูหายหนทางมันโคตรเสี่ยงล่าสุดมันค่อยสบายมันเป็นอะไรโลกมันโคตรเปลี่ยนกูจึงมีโปรไฟล์ไว้ฟาดพวกที่เหยียดกูสู้กูจุกกระจายไปตอนแก่กูขี้เกียจ
กูยังคงสู้ทนโว้เพราะว่าความฝันคน yeah กูยังคงไฟในแม่นทางที่กูมีกูยังทำทุกทางทุกวันให้มันดีโว้โว้กูไม่เคยท้อกูไม่เคยล
คิดถึงเมื่อก่อนแต่ไม่อาจย้อน ตอนที่กูท้อแล้วกูไม่อยากร้อง ถ้ากูไม่มี